ก็สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนนะครับผมก็อยู่กับผมแม็กนะครับผมคุณผู้ชมครับก็ช่วงนี้ก็พรีเมียร์ลีกนะครับกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับอ่าฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็เกมเมื่อคืนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซนะโดนไปสามดอกเน้นๆนะครับผมแพ้ไป สามหนึ่ง นะครับผมก็เดเลิฟฟอร์มไม่น่า love เลยนะครับตัดเกรดนะครับผมเกมแมนยูพ่ายพาเลซคาบ้านนะครับ ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับผมก็ขอบคุณเว็บนะครับผมสยามสปอร์ตด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลนะผมก็จะมาพูดถึงแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนะครับที่เปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ แพ้ให้กับเอ่อคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสามนะครับเพราะเล่นแย่ทั้งทีมนะโดยเฉพาะวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับที่ทำแฮตทริกนะครับผมมีส่วนที่ทำให้เสียประตูทั้งสามประตูเลยนะครับผมแต่อย่างน้อยก็มีเชิงบวกให้แฟนๆบ้างงี้นะฮะ ได้อย่างชื่นใจคือแข้งใหม่อย่างดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับทำประตูได้ทันทีนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะถือว่ามาแล้วเปิดประเดิมสนามได้สวยเลยทีเดียวนะครับเกมแรกในคือเสื้อของแมนยูนะซึ่งผลสอบของลูกทีมโอเล่ กุนนาร์โซชาแต่ละแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็อันนี้ข้อมูลจากสยามสปอร์ตนะครับผมเซตัวจริงเดวิดคีอาร์ได้ตัดสยามสปอร์ตตัดให้หกนะครับก็ช่วงต้นเกมนะก็มีจังหวะผ่านบอลพลาดหน้าประตูแบบเองง่ายๆนะครับจนทำให้เป็นแฟนหัวเสียไม่น้อยทว่ากับสามประตูที่เสียไปที่ไม่สามารถโทษอะไรเจ้าตัวได้เลยเพราะ ดี เค อาร์ ก็ช่วยเซฟลูกโทษได้ลูกหนึ่งด้วยนะครับแม้จะป้องกันไม่สำเร็จในจังหวะที่พาเลซได้จุดโทษรอบสองก็ตามผมมองว่าก็ก็สำหรับเดวิด ดี เค อาร์ ก็ยังถือว่ายังถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะสำหรับตัวผมนะครับก็ไม่ได้แบบขี้เหร่นะฮะก็เดี๋ยวมาดู โทซูเมนซ่าแล้วกันครับสยามสปอร์ตตัดห้าคะแนนนะครับได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้แต่กลับทำผลงานได้น่าผิดหวังซะเหลือเกินนะครับและมีส่วน <laughs> ต้องรับผิดชอบจังหวะเสียประตูหลุดตำแหน่งด้วยนะผมวิ่งมั่วไปหมดนะผมก็ดูอยู่นะผมดูได้สักแป๊บเดียวนะดูได้แล้วก็ผมก็แม่งหลับแล้วนะครับผมดูแล้วไม่สนุกอ่ะเออก็เลยนอนนะครับผมก็สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับห้าคะแนนนะครับผมฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานอีกหนึ่ง เกมสำหรับกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์นะโดยเฉพาะเรื่องความเชื่องช้าที่คือจุดอ่อนของเจ้าตัวจริงนะครับแม็กไกวร์นี่คือแบบตัวสูงตัวใหญ่อ่ะเหมือนเกมฟีฟ่าลายสี่ก็แบบเอ้ยช้านะ เฮ้ยช้าเลยแหละนะครับ แล้วเจอแบบพวกซาฮาพวกนี้แบบพอมาเขาเลี้ยงจี้ไปเนี่ยมันไม่ทันนะครับผมจริงๆนะไม่ทันจริงๆนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะห้าคะแนนก็โอเคอยู่นะถือว่าเยอะนะเนี่ยห้าคะแนนนะครับ อ่ะลูกชอนะครับผมลูกชอก็ สี่คะแนนนะรับไปเต็มๆกับประตูแรกที่เสียไปเพราะคุม Android Townsend ไม่อยู่นะครับไม่ดีนั่นแหละนะครับแค่ <laughs> แถมแทบไม่ได้ช่วยอะไรเกมรุกด้วยเลย มันอาจจะเป็นเกมแรกนะครับ ช่วงโควิดกลับมาอาจจะเป็นฟอร์มการเล่นที่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับนักเตะแมนยูผมว่าแม่ง หรืออาจจะเป็นผลพวงที่จากฤดูกาลที่แล้วก็ได้นะครับ เออนะครับ ก็ไม่แน่นะสำหรับพอป็อกบาโอ้โหนี่ เด็ดเลยนะครับ สำหรับไอ้เหี้ยไปส่งผมเออปีนัดนี้มันไม่ตัดแบบผมนะ นะครับ ก็สยามสปอร์ตตัดให้ห้าคะแนนนะ ก็ถือว่ากำลังดีนะ ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงนะฮะ ทั้งที่ชัดเจนว่าสภาพร่างกายยังไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับ จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลก แปลกใจที่ป็อกบาดึงฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้ และขาดความคล่องตัวก่อนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงกลางครึ่งหลังนะครับ ก็ ยังไม่ได้ฟิตเต็มร้อยนะครับ แต่ก็เล่นก็ก็ถือว่า ยังไม่อยู่ในฟอร์มนะ ถือว่าห้านี่ก็ถือว่าน้อยไปนะ ถ้า อันนี้คือติดเต็มสิบป่ะ เออ น่าจะสักหกสักเจ็ดนะครับ ผมว่ามันก็โอเคอยู่อะสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ ห้าจุดห้า นะครับ ถึงแม้บางจังหวะจะสกัด สวยๆ แต่นอกจากนั้นถือว่าน่าผิดหวังคือไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับ ก็ ประมาณนั้นแหละนะครับสำหรับแมนยูเมื่อคืนนะครับ ก็นั่นแหละ ผมดูได้แค่ประมาณแป๊บเดียวนะ พอแม่งโดนนำเปิดครึ่งครึ่งหลังมาผมก็ไม่ได้ดูเลย เพราะว่าโหผิดผิดหวังไง ดูแล้วมันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนนะฟุตบอลนะครับ เดนิเจมส์นะครับสี่นะครับ ก็มีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากแทบไร้ตัวตนในสนามเสียใจได้บ่ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าผิดหวังแหละนะครับผมก็หลายๆเกมหลายๆจังหวะนะครับ ที่ผมดูเนี่ยก็ มันไม่ค่อยแบบ มันไม่เหมือนแมนยูยุคเมื่อก่อนแล้วนะครับ อืมนะฮะ บรูโน่ เฮอร์นันเดสนะครับ ห้าจุดห้า เป็นเกมที่บรูโน่เคียนฟอร์มเก่งไม่ออกไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้นะครับผมถึงแม้มีการผ่านบอลให้เพื่อนลุ้นทำประตูได้ถึงห้าครั้งซึ่งมากที่สุดในสนามก็ตามอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนจอมแอสซิสต์อยู่แล้วนะครับ คือสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับบรูโน่ เฮอร์นันเดสนะครับ ห้าจุดห้า นี้ก็ถือว่าถือว่าเยอะนะครับผมอ่าสำหรับมาคัส รัชฟอร์ดนะครับห้านะครับเล่นไม่ออกตลอดทั้งเกมได้ลุ้นแค่หนเดียวแต่ก็ยังดีอยู่ในสนามจนจบเกมโอ้โหพูดซะสยามสปอร์ตแบบ มึงอยู่ทำไมในสนามต้องนานนะครับทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ จริงๆหลายๆตัวนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะแต่ผมว่าด้วยกองเกมรุกของ พาเลตอะทำได้ดีกว่านะครับก็เลยและอย่างคือหลังเรามันรั่วเลยครับวิกตอรีเดเลิฟนะ มัน มันรั่วด้วยแหละนะครับคือยืนจังหวะได้ไม่ต่อเนื่องก็เลยโดนนะฮะ อองโตนี่มาซียาวนะครับได้ห้าก็ไม่ต่างกับแรดฟอร์ดนะดับสนิทนะครับแถมมีส่วนร่วมเกมน้อยนะครับก็ อย่างที่ว่านะครับ อาจจะเป็นเกมแรกแล้วก็แบบซ้อมน้อยหรือเปล่านะครับ ติด แบบเรื่องเรื่องนอกสนามอาจจะแบบติดติดผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลย อาจจะแบบไม่ค่อยนั่นดีเท่าไหร่นะครับอ่ะสำรองที่ลงเล่นครับเมสันเกรนวูดแทนเดนิเอลเจมส์นาทีที่สี่สิบหกนะครับได้หกโหถือว่าได้เยอะนะครับไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้แต่ได้ลุ้นจังหวะมงหลุดกรอบช่วงที่ทีมมีสกอร์โดนตาม หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ นั่นแหละนะครับ คือจริงๆอ่ะมันน่าจะส่งลงตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า อ่ะ ดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับก็แทนบ็อกบาร์หกสิบเจ็ดโหนี่ถือว่า ได้ได้เยอะที่สุดในบรรดานักเตะแมนยูไนเต็ดนะครับก็ได้เจ็ดคะแนนนะครับ แม้ทีมปลาชัยถือว่าเปิดตัวได้สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับแข้งชาวดัตช์ที่ทำประตูได้ทันทีหลังใช้เวลาอยู่ในสนามแค่สิบสามนาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งนั่นก็มาจากการยืนถูกที่ถูกเวลาของเจ้าตัววานเดอร์เบกก็ถือว่าเปิดตัวกับแมนยูได้ดีนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอเดนอิงกาโลแทนโฟซูเมนซ่านาทีแปดสิบเอ็ดไม่คะแนนนะเสี่ยสปอร์ตบอกว่าไม่ได้ให้คะแนนนะครับเพราะว่ามันอาจจะแบบไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะลงมาแล้วก็หมดเวลาอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับถ้าถามความในใจของผมนะครับก็ ผมก็เริ่มกลับมาดูบอลแล้วนะครับกลับมาดูบอลแบบห่างๆอาจจะไม่ได้แบบกลับมาในลึกมากนะครับแต่ก็พยายามที่จะติดตามข่าวอยู่พอสมควรนะช่วงนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับ พูดถึงแมนยูไนเต็ดนะครับก็เป็นทีมที่ผมรัก ที่สุดนะครับตอนนี้ก็ผมก็ยังเป็นห่วงอยู่ห่างๆเป็นห่างอยู่ห่วงเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับครับแมนยูในวันนี้นะสำหรับการ พูดถึงนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากสยามสปอร์ตด้วยนะครับที่ให้เราได้มาพูดคุยแล้วก็ วิเคราะห์กันวันนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับทั้งแฟนเพจทั้ง YouTube ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ยังไงก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละนะครับบ๊ายบายครับผม